เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย ตอนนี้เราอยู่ในเกมเศรษฐีและ Let Get Rich ของเรา วันนี้เราจะมาดูอีเวนต์ประจำวันที่ วันที่ สิบแปด ตุลาคม วันอังคารที่ สิบแปด ตุลาคมว่าวันนี้จะเป็นอีเวนต์อะไร เท่าที่เห็นก็แน่เป็นอีเวนต์ที่เครื่องราง เราไปดูอ่านในเอาผิดอ่านอีกแล้ว โอเคไปดูตรงกิจกรรมกันก่อน ใหม่อุปกรณ์เขียนแบบปลอมที่เกิดจากการ แอบลอกเลียนแบบแปลนของ ธนาคารที่มีดีไซน์อันโดดเด่น จี้อุปกรณ์เขียนแบบปลอม S ก็เมื่อตกยังพื้นที่ปั๊บเพิ่มค่าผ่านทางโอกาส สี่สิบ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขโมยปั๊บค่าผ่านทางมาอยู่ที่เมืองของเราและจ่ายแค่ค่าผ่านทางเริ่มต้น วงเล็บไม่สามารถขโมยได้หากบัฟนั้นเกิดจากการทำ Color Weekly หาจี้อุปกรณ์เขียนแบบ S บวก แบบปลอม S บวก ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมทุกอย่างโอเคแล้วก็หาหา S ได้จากตัวสุ่มจี้ข้างล่างพรีเมียมตัวสุ่มจี้ข้างล่าง A ถึง S การรวมจี้แบบ เอ่ออันนี้อ่านไม่ออกจริงโอเคตัวสุ่มจี้ข้างล่างแล้วก็หาได้หาแบบ S บวกได้จากอัปเกรดจี้อุปกรณ์แบบ S ถึงเลเวลสูงสุดและนำมารวม จี้แสงสว่างเหนือธรรมชาติ S บวกเลเวลสูงสุด โอเคยิ่งได้ยิ่งรับฟรีได้รับจี้ข้างล่าง ข้างล่างนี้ในช่วงอีเวนต์รับเพชรฟรี ได้จี้อุปกรณ์เขียนแบบปลอม S ได้ไปร้อยเพชรถ้าเป็น S บวกได้ไปสองร้อย ดอกจานหนึ่งหนึ่งครั้งต่อหนึ่งครั้งเท่านั้นดังนั้นสามารถรับไปถึงสามร้อยเพชร โอเคของรางวัลนี้จะส่งให้วันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมเวลาหนึ่งทุ่ม ออปชั่นที่ข้ามไปโอเคเรามาดูวันที่อันต่อมา หากุญแจเพื่อพลิกล็อกสถานการณ์กันเถอะ โอเคหากุญแจสุ่มสมบัติเอ้ย สมบัติกันเถอะโอเค จี้เครื่องรางกุญแจเงินหาได้จากตัวสุ่มอีเวนต์คริสตัล สิบกับสิบแปด ไอ้สิบสิบแปดน่าเป็นวันที่สิบแปดเดือนสิบใช่ตัวตัวสุ่มจี้เครื่องรางพรีเมียมตัวสุ่มจี้เครื่องราง A ถึง S เล่นเล่นหนึ่งรอบก็ได้ โอเคจี้เครื่องรางกุญแจกุญแจทองได้จากตั๋วสุ่มอีเวนต์คริสตัล ตัวสุ่มพรีเมียมแล้วก็เหมือนเดิม จี้เครื่องรางกล่องสีทองได้จากตัวสุ่มอีเวนต์คริสตัล แล้วก็ซื้อเอาแสนทอง เอ๊ะซื้อไงวะ อ่าราคาคริสตัลตัวสุ่มอีเวนต์คริสตัลใช้คริสตัลหนึ่งร้อยเพื่อสุ่มอ๋อ เออง่ายๆน่ามีโอเคอยู่หรอก การรวมจี้กุญแจที่รางกุญแจ A กุญแจราง A อะไรก็ได้บวกเจ็ดนะ ได้จี้อุปกรณ์เขียนแบบปลอม S ถึง S หรือ S บวก จี้เครื่องรางสุดฮิต ตามนี้ตั๋วเครื่องบินช่วยชีพ ซี อี โอ คริสตัล แล้วก็พินัยกรรมมหาเศรษฐีคริสตัลวางเขียนแบบคริสตัล จี้เครื่องมือไกด์ที่ผิดพลาดคริสตัล หมวกนักหมวกนักแข่งไล่ล่า หมวกนักแข่งความเร็วที่เติบโต อะไร ตั๋วทองด่วนพิเศษคริสตัล ตำราลับแห่งการสร้างธงแห่งผู้ผู้ครอบครอง สุดยอดในการเรียกด่วนจาก ซี อี โอ การแลกเปลี่ยนกุญแจ แลกเปลี่ยนที่กุญแจเงิน A คูณหนึ่งได้รับสองหมื่น จี้กุญแจเงินสามได้รับจี้แสงสว่าง S ถ้าห้าก็ได้จี้กุญแจทอง A เจ็ดได้จี้ผลึกแห่งแสงสว่าง อะไรเนี่ย จี้กุญแจทอง แล้วก็จี้กล่องทองได้รับตั๋วสุ่มพิเศษ S บวก อ๋อ โอเค ตั๋วพิเศษ S บวก สุ่มได้รับอุปกรณ์เขียนแบบปลอม ตั๋วเครื่องบินช่วยชีพของ ซี อี โอ พินัยกรรมมหาเศรษฐี อุปกรณ์เขียนแบบคริสตัล จี้คู่มือไกด์ผิดพลาดคริสตัล หมวกไล่ล่า หมวกความเร็วเติบโต ตั๋วทองด่วนพิเศษคริสตัล ตำราลับแห่งการสร้างธงแห่งผู้ครอบครอง สุดยอดนาฬิกาเลขด่วนจาก ซี อี โอ อ๋อ ล็อกอินรายวัน วันที่ สิบแปด ตุลา ตั้งแต่บ่ายสามถึงอันนี้ บ่ายสามถึงเที่ยงคืนได้ตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางพรีเมียม วันที่ สิบเก้า ตั้งแต่เที่ยงครึ่งถึงเที่ยงคืนได้รับลูกบาศก์คริสตัล ที่ ยี่สิบ ตุลา ได้รับตั๋วสุ่มเครื่องราง A ถึง S โอ้โห ยาวเหมือนกันนะ ทุกคนชอบในอัปเกรดจี้เครื่องราง A ถึง เครื่องอัปเดตอัปเดตอัปเกรดจี้เครื่องรางรับฟรี อัปเดตจี้เครื่องราง A เต็มได้ วัตถุดิบแห่งแสงสว่าง A ทุกครั้ง แล้วก็อัปเกรดจี้เครื่องราง A A บวกเต็มได้วัตถุดิบแห่งแสงสว่าง A บวกทุกครั้ง อัปเกรดอุปกรณ์เขียนแบบปลอม S ถึงเวลสูงสุด รับฟรีที่เครื่องรางเหนือธรรมชาติ S โอเค ข้ามไปดูที่ว่า ยิ่งเล่นยิ่งได้รอบที่หนึ่งได้ทอง อ่าอะไรวะ ทองหมื่นหนึ่งแล้วก็จี้เครื่องรางกุญแจเงิน A รอบที่สองตัวสุ่มพรีเมียม รอบสามสิบเพชร รอบสี่ตัวสุ่มเครื่องราง A ถึง S รอบห้าสองหมื่นทอง รวมวิตอรี่จะได้ triple ได้ห้าสิบเพชรโอ้ยเยอะเหมือนกันนะ โอเค ไลน์ได้ห้าหมื่นแล้วก็ tourism ได้ห้าสิบคริสตัล พอจะเขียนผิดมาดูดิ คือถูกแล้วเออถูก โอเค เดี๋ยวไปดูความสามารถ อ่ะไปดูแล้วเนาะ เออ เนาะบอกให้ไปดูที่ไอซื้อได้ที่ร้านค้าข้างล่างเหรอ อ๋อ นี่ไง กล่องสีทอง ลองซื้อดิ อ๋อ เป็นจี้เครื่องราง ไปดูดิ ไปดูวิแรกไง อ๋อเนี่ยกุญแจเงิน อ๋อถ้ามีกุญแจทองอันนึงก็จะแลกตัวสุ่มพิเศษ S บวกได้ อ๋อเข้าใจละ แล้วอะไรคริสตัลคริสตัลเออคริสตัลนี่ปะ ที่ ไม่ใช่ อ๋อนี่ไงนี่ร้อยหนึ่ง โอ้เรามีพันแปดสุ่มเลยดีกว่า อ๋อจะสุ่มได้เมื่อกี้กุญแจเงินกล่องแล้วก็กุญแจทอง ได้กุญแจเงิน สุ่มให้หมดเลยพันแปดไม่พันโอเค เอาที่เก็บเต็มด้วยเอา เฮ้ยถ้าเกิดตอนนี้มีใครเล่นเกมเศรษฐีอยู่ก็ผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ข้างล่างสำหรับคนที่อยากเล่นกับผม หรือยังไงก็เดี๋ยวผมทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้เนื่องจากผมมีเพื่อนน้อยมาก อยากสมัครไลน์ใหม่ สามสิบเพชรไม่พอ โอเค เราไปเล่นตาแรกเลยดีกว่าว่าจะมีคนได้จี้หรือยัง เรียนเพิ่งมา เพิ่งอัปเดตเมื่อกี้เองนะไปสามครึ่งไปถึงไปไปทางกลางไปสามครึ่งอ่ะ วันนี้มาเล่นตอนประมาณสี่โมง กี่นาทีเนี่ยประมาณยัง
สวัสดีค่ะ
เจ็ดนาที เล่นรอบหนึ่งแล้วไปดู เพิ่งรีบเพิ่งรีบการยังไม่ได้เพิ่งรีบเพิ่งรีบ มามาละเริ่มเลย
เริ่มเกม
น้องหง โอเค
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อะไรอะกิโลพัตตา
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกใช้ลูกเต๋าเลย
โอ้โห ชนะนี่แปลกอะไรอะ แลบลิ้นหาพ่อเรา
ตาฉันแล้ว
ชนะนี่แปลก ผมไม่ใช้ขี้เนื่องจาก
ห้า
อ่าลูกเต๋าผมไม่ได้ซื้อใหม่ลูกเต๋าขาว ส่วนมากถ้าเกิดเป็น double ตาแรกมันจะลงแปด ไม่รู้ไหม แล้วผมก็จีกากเหมือนเดิม
Double สิบ
โอเค เดี๋ยวช้าแน่เลย โอ้โห มาที หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ปล่อยมันติดๆไปเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
สิบเอ็ดเลยไหมเดี๋ยวเอฟเฟกต์อะไรวะเนี่ยจะไม่ใช่
สิบ
นั่นเนี่ยเกือบถึง อยู่ข้างหน้าเลยน่ากลัวมาก
Double สิบสอง ตาฉันแล้ว เก้า
แน่นอนลูกเต๋าขาวก็ไม่ค่อยตรงเกียรติเท่าไหร่หรอก
เสี่ยงดวง
พี่จะปล่อยมันไปเลย โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค เก้า ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค Double หก
โอเคได้เกาะมาแล้วหนึ่งเกาะที่แน่มันกันชัวร์
ตาฉันแล้ว
ๆเอาสิบสองทีนี้ตกใจนะ
แปด
โล่ง แบบเป็นเรานี่ไม่ได้บวกแค่ห้านะ
สิบเอ็ด
แกไม่เหล็กนี่น่าจะดูแน่ๆหลุมดำห้าหกเปอร์เซ็นต์
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
นี่ชนะ triple ได้ก็โอเคแล้ว จะได้เอาเพชร โอ้ยช้า โอ้ย โอ้ย ช้ามาก มาละ
แปด
โอเค ได้ละสองก่อนละ โอ้ยช้า เอาไปนั่งใกล้กล่องไวไฟก่อน โอเค ไม่ได้เร็วขึ้นเลย เร็ว เร็ว หมดรอบแล้วมั้ยนั่นนะเน็ตจะหลุดแล้ว โอ้เน็ตต้องเดือจะหลุดอีกแล้ว นะดีที่สร้างพอดี
ฉันแล้ว
เจ็ด เจ็ด เจ็ดดิ เจ็ดดิ
เจ็ด
เออ นั่นแหละ เจ็ด นี่จะได้นี่เลยเหรอ ถ้าเล่นนะ ถ้าอ่านเมื่อกี้น่าจะได้ triple จะดีสุด
เย้ พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว
โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ดูดใครอ่ะ
ตาฉันแล้ว
อ๋อ ตอนนี้เมื่อสร้างแลนด์มาร์คมันดูดเอง
เก้า
อ่า โอเคอยู่ ไม่ตกมือมันก็สบายใจ
สิบเอ็ด เสี่ยงดวง
โอ้โชคร้ายอ่ะ ไปกันแน่เลย เอาไปไหนอ๋อข้างบน กันเกาะ
ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด
นั่นแหละ ลงเต็มเต็ม บิน
ไม่นะ
ไม่บินด้วย
สี่ ตาฉันแล้ว Double หก
โอเค ยังดี
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลดิ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดสีแดงเนาะ
เลือกฟังก์ชันพิเศษเลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
โอเคกันละ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ธงสร้างมาทันทีด้วย
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค double สี่
เข้าคุกตามระเบียบครับเข้าคุกตามระเบียบ
double สี่ เจ๋งอะ
เฮีย
ที่ถูกยึดไปแล้ว
สิบสอง
สร้างแลนด์มาร์ค
จบตาหนึ่งแล้วกัน
สิบเอ็ด
อืม ผมจะไปเป็นไรผมจริงจังการเล่นเกมนี้มาก
หก
นั่นแหละครับ บินบิน
ไม่นะ
โอ้ไม่ติดเลย
double สิบ
โอ้โดนซะละ โอกาสชนะนี่มีกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย แต่โอกาสแพ้นี่มีถมเลย
เก้า ตาฉันแล้ว หก
นั่นแหละครับ ไม่บินก็เสียการ์ดฮะ
นะใช้การ์ดไม่นะ
ชนะก็แปลกแล้วจีทั้งจีทั้งตัวไม่มีอะไรดีเลย
ตาฉันแล้ว
หก
แปด
โอ้โหไปแปดซึ่งครับ
สี่
เดี๋ยววะ เห็นละ
ตาฉันแล้ว
สองมาเออ
double สอง
ก็ยังดี
ไม่นะ
โอเคบิน
ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
อยู่นะ ลองก่อนดูก่อน อ่า
เก้า
โอเค
ตาฉันแล้ว
ยังไม่เห็นวันหายชนะเลย นี่เลย คิดเลยได้ถ้าเกิด double สองก็ได้อะ
สิบเอ็ด ตาฉันแล้ว
นั่นคิวนะ
เจ็ด
เข้าคุกตามระเบียบอีกรอบหนึ่ง
double สอง
ก็ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวตัวของเขาดูด้วยเหรอ อ๋อเนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์
double สิบสอง
ได้แล้วครับโดนไปละ
เจ๋งอะ พื้นที่ถูกยึด
เออแล้วลืมไปกันเกาะ
สร้างแลนด์มาร์ค
สองสามมาสองสามมาสองก็ได้สามก็ได้มาเลย เกมด้วยจบ
หก
โอ้โหอะไรไกลจัง
เจ๋งอะ
เออจบสักที
ตาฉันแล้ว
เรากดล้มละลายได้ไหม
สิบเอ็ด
เนี่ยกดล้มละลายเลย ไม่ชนะแบบอื่นหรอก
ไม่นะ
ล้มละลายซะ แต่ฝั่งนั้นได้ไม่ได้ไม่ได้เยอะ อ่ะ
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
มันเท่ากันมาคูณสองเหมือนกัน
สวัสดีค่ะ
เรื่องอะไรจะเล่นต่อล่ะ โอเค ตอนแรกก็อะไรเนี่ยกุญแจเงิน เอาที่เต็มอีกลืม มาก่อนไป โอเค ลืมรับของเนี่ยเอาอะไรไม่ได้เนาะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย